ถ้าพูดชื่อสจ.ก๊อฟ
อื้อฮือ
คุ้นไหม ก่อนหน้านี้ที่สั่งลูกน้องให้ไปอัดตชด.
ครับ
ที่ไปคุมคูหาเลือกตั้งเพราะว่าจะถ่ายภาพแล้วก็เขาไม่ให้ถ่ายตอนนี้ตัวหัวหน้าเนี่ยสจ.เนี่ยถูกคุมตัวถูกจับไปแล้วเรียบร้อยปรากฏลูกน้องเนี่ยก็ก่อเหตุไม่เว้นวายนะครับ
อืม ครับ อืม
นี่เป็นคลิปที่ว่าผู้เสียหายเอามาร้องบอกว่าผมเป็นหนี้
อืม
ทีนี้หาเงินมาจ่ายหนี้ไม่ได้ลูกน้องสจ.ก๊อฟก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันมีวิธีการลดหนี้ให้
หือ
นั่นก็คือให้กินลูกปืน
โอ้โฮ
แต่ไม่ใช่ว่ายิงแบบนี้นะภาษาว่ากินลูกปืนคือเหมือนยิงไม่ใช่ให้กินจริงๆ
ฮะ
กินเหมือนกินข้าวกินน้ำอ่ะกินเข้าไปแล้วดื่มน้ำตาม
เหมือนกินยาเหรอ
ประมาณนั้นเลยเอาไปดูคลิปกันหน่อยครับ
โอ้โฮ
ลงไหมไม่รู้พี่ กินน้ำก่อน
อมน้ำหน่อย
กลัวตายลูก
อ้าปาก ไหนยกไปดิ เออตายไหมอ่ะ
ก็หาวิธีเนาะ
โอ้โฮ
เนี่ยสัปดนเหลือเกิน
ครับ
ให้คนเอาลูกกระสุนปืนเนี่ยมากิน
มีคนถามมาครับ
ครับ
อันตรายไหม
คือไม่รู้ว่ามีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามันคงไม่แตกข้างในหรอกลูกปืนอ่ะ
ในนั้นคงมีดินปืนอะ
แต่ว่ามันถ้าคือมันก็คือถ้ามันไม่ได้ยิงอ่ะมันคงไม่แตกออกมา
อา
ยกเว้นว่าลูกกระสุนมันจะรั่วซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่รั่วนะครับคือถ้าร่างกายคงขับออกมาได้แหละเพียงแต่ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นมันใช่เรื่องไหม
ครับ ไม่ควรอะ
ที่จะมาบังคับให้คนเนี่ยกินลูกปืนเนี่ยนะครับแล้วลูกหนี้คนนี้ ชื่อว่าในครามอายุ 29 ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ เกิดเมื่อปีที่แล้วเกิดก่อนที่สจ.ก๊อฟจะถูกจับล่าสุดแต่ทีนี้พอสจ.ก๊อฟถูกจับพร้อมลูกน้อง ไอ้สิ่งต่างๆที่เคยทำมาตอนนี้คนก็ไปช่วยกันขุดคนก็ช่วยเอามาแฉกันหมดนะครับอย่างคลิปนี้เกิดขึ้น 11 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับในคราม ลูกหนี้ ติดเงินพนันบอล 50,000 บาท
อืม
แต่ไม่มีเงินจ่าย ใดๆพี่ก็ไม่ควรเล่นพนัน
ครับ
นะครับเห็นไหมแล้วก็พอไม่มีเงินจ่ายปุ๊บเนี่ย 11 ธันวาคมปีที่แล้วนายน็อต พาพวก 20 คน
โอ้โฮ
นี่เหมือนบุกไปเอาเรื่องเนาะ
อา
บุกไปทวงหนี้ครับปรากฏว่านายครามไม่มีเงินจ่าย นายน็อตก็เลยเอาลูกกระสุนปืน ที่พกไปด้วยเนี่ย บังคับให้กิน แล้วจะลดหนี้ให้เหลือ 30,000 บาท
โอ้โฮ
ด้วยความที่ผู้เสียหายกลัวจะถูกทำร้าย คือไม่ได้อยากให้ลดหนี้หรอกแต่กลัวกลัวมากกว่าว่าถ้าไม่กินเดี๋ยวเขาจะเอาลูกปืนนี้มาใช้จริง
อุ๊ย
ก็เลยกินเข้าไปนะครับปรากฏว่ากินแล้วมันไม่ใช่จบแบบนี้ไงยังถูกรุมทำร้ายอีก2 ครั้ง ถูกต่อยถูกใช้ไม้เบสบอลใช้เหล็กทุบเข้าให้ แล้วยัง ไอ้ฝั่งเจ้าหนี้นายน็อตที่ไปอ่ะยังเอามอเตอร์ไซค์ของเขาไปด้วย แล้วก็เอาเงินของเขาไปอีก10,000
อืม อ้าว
เพื่อเป็นหลักประกันในการชำระหนี้ที่เหลือซึ่งตัวของผู้เสียหายบอกตอนแรกเนี่ย ผมหนีไปแล้ว หนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วแต่ผู้ก่อเหตุบอกถ้าไม่กลับมา เมียน่ะระวังนะ เดี๋ยวจะตกเป็นเมียข้าอีกคนหนึ่ง
อุ๊ย
พูดอย่างนั้นสุดท้ายผู้เสียหายเลยต้องยอมกลับไปครับ
มึงรักเมียไหมถ้ามึงรักเมียมึงก็มาหากูอะไรประมาณนี้ครับถ้าไม่มาจากลุมโทรมเมียมึงอะไรประมาณนี้ครับด้วยความที่ผมรักเมียผมครับผมก็เลยยอมที่จะมาเขาหยิบลูกปืนเนี่ยเขาเอาลูกปืนมาตั้งข้างหน้าผมแล้วก็ยื่นให้ผมกินถ้าผมหาตังค์ไม่ได้ก็คือว่าให้สกรรมผมเลยประมาณนั้นครับ แล้วก็เขาก็ได้สกรรมผมสองครั้งครับ
เนี่ยทีนี้ตำรวจเนี่ยคือไอ้คลิปเมื่อกี้คนดูเยอะมาก
ครับ
ตำรวจเองก็เห็นแล้วก็ตำรวจก็ทำคดีนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจก็พาผู้เสียหายเนี่ยไปชี้ตัวคนร้ายนะครับที่บังคับให้กินกระสุนปืนเนี่ยคนร้ายมีทั้งหมด3คนผู้ต้องหานะครับคนแรกชื่อว่านายน็อต อีก2คนเนี่ยชื่อว่าพีรพงศ์กับนายจักรพงศ์ซึ่ง2คนนี้เนี่ยก็คือถูกจับ เซตล่าสุดที่เข้าคุกไปพร้อมกับสจ.กอล์ฟแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อ
ก็คือแต่ว่านายน็อตเนี่ยยังไม่ถูกจับตอนนี้เนี่ยก็ถูกจับอีกเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ากวนสจ.กอล์ฟเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยย้ายมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะ
ครับ
ย้ายจากพื้นที่เข้ามาในกรุงเทพแล้วแต่ว่าน็อตเนี่ยไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้ย้ายมาเหมือนกับแก๊งของสจ.กอล์ฟนะครับ
อืม
ทีนี้ลูกน้องคนอื่นของสจ.กอล์ฟยังมีไหม
ครับ
ประวัติแสบๆแบบนี้ยังมีหรือเปล่าไหนๆก็ปราบแล้วเนี่ยลองดูนะครับว่าถ้าเกิดใครที่มันยังคงทำอะไรเป็นแบบนี้เป็นอันธพาล
ฮะ
เป็นภัยคุกคามคนในชุมชนก็ช่วยเข้าไปดูแลหน่อย
ครับ
นะครับ
คือนี่ถ้าไม่มีเหตุที่ว่าให้ลูกน้องไปตบ ดาบตำรวจที่เขามาเฝ้าอะ
ตบเดียวเสียวกันทั้งจังหวัดนี่แหละ
โอ้โฮนี่กลายไปโดนทั้งแก๊งเลยนะ
ก็ดีเลยคดีเก่าคดีใหม่ตำรวจก็จะได้สะสางไปพร้อมกัน
อุ๊ย อ้าวนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ